การทดลองที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อใน Quantum Physics เดี๋ยววันนี้มาดูเรื่องของ the double slit experiment กันครับ การทดลองนี้ง่ายมากๆเลยนะครับ เราจะเอาพลาสติกแข็งมาแผ่นหนึ่ง แล้วเราก็จะตัดรูสองรูที่อยู่ใกล้กันมากๆบนพลาสติกอันนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาแสงส่องเข้าไป แล้วก็ดูว่าผลที่ออกมามันเป็นยังไง ลองคิดดูครับ สมมติว่าแทนที่เราใช้พลาสติกเมื่อกี้นี้ เราใช้กำแพงที่มีช่องสองช่องอยู่ข้างกัน และแทนที่เราจะใช้แสง เราก็ใช้ลูกบอลที่เราจะโยนใส่กำแพงอันนี้ ลูกบอลมันจะไปตกที่ไหน แน่นอน ถ้าเราโยนลูกบอลใส่กำแพงที่มีช่องสองช่อง ลูกบอลที่ผ่านไปอีกฝั่งหนึ่งได้ ก็จะต้องอยู่ข้างหลังช่องสองช่องนี้เหมือนในรูปนี้ แต่เรารู้ว่าแสงมันไม่ใช่ลูกบอลแบบนี้ แสงจริงๆแล้วมันคือคลื่น ซึ่งตอนที่คลื่นมาเดินทางผ่านช่องสองช่องแบบนี้ มันไม่ได้แค่เดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งง่ายๆ สมมติว่านี่คือกำแพงของเราเมื่อกี้นี้ ตอนที่คลื่นของเราเดินทางไปที่กำแพงแบบนี้ ตอนที่มันมาเจอจุดสองจุดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคลื่นที่ผ่านทะลุจุดอันนี้ไป มันจะเริ่มเกิดการแพร่ตัวออกจากกัน ซึ่งก็จะเกิดเป็นคลื่นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราอยากรู้ว่าคลื่นที่จะมาถึงจุดสักจุดหนึ่งมันหน้าตาเป็นยังไง เราก็ต้องเอาค่าของคลื่นสองคลื่นนี้มาบวกกัน ซึ่งการเอาคลื่นมาบวกกันก็ขึ้นอยู่กับความสูงของคลื่นแรกกับคลื่นที่สอง สมมติว่าคลื่นของเรามาทับกันแบบนี้ พอดี คลื่นของเราก็จะบวกกันเป็นสองเท่าของคลื่นเดิม แต่ถ้าคลื่นของเรามาเจอกันในตำแหน่งนี้ มันก็จะบวกกันแล้วกลายเป็นศูนย์ ถ้าคลื่นของเรามาเจอกันในมุมอื่นๆ มันก็จะอยู่ระหว่างศูนย์กับไอ้สองเท่าตัวนี้ ผลลัพธ์ของมันก็คือคลื่นที่อยู่ตรงกลางตรงนี้มันเดินทางมาระยะทางเดียวกัน ซึ่งแปลว่าคลื่นของเราจะทับกันพอดีเหมือนในสถานการณ์แรก ซึ่งแปลว่าจุดที่สว่างที่สุดจะไม่ได้อยู่ข้างหลังรูสองรูนี้ เหมือนในเคสของลูกบอล แต่มันจะอยู่ตรงกลาง ถ้าเรามองไปข้างๆ เราก็จะเห็นว่าความสว่างมันลดแล้วก็เพิ่มอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลดแล้วก็เพิ่มอีกทีหนึ่งไปเรื่อยๆ ถ้าเราทำการทดลองนี้กับแสงแล้วก็พลาสติก เราก็จะเห็นอะไรแบบนี้ เพราะเรารู้ว่าแสงมันเป็นคลื่น แล้วมันเกี่ยวข้องกับ Quantum Physics ยังไง ตอนแรกๆเลย การทดลองนี้ถูกใช้เพื่อพิสูจน์ว่าแสงมันคือคลื่น แต่มีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งทำการทดลองแปลกๆ เขาลองเอาอิเล็กตรอนใส่เข้าไปในการทดลองนี้แทน ถ้าอิเล็กตรอนของเราเป็น particle เหมือนลูกบอล เราก็จะเห็นจุดสว่างที่สองตำแหน่งข้างหลังช่องสองช่อง แต่ตอนเราใส่อิเล็กตรอนเข้าไปจริงๆ เราไม่ได้เห็นอะไรแบบนั้น เราจะเห็นว่าอิเล็กตรอนของเรามีจุดสว่างอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตอนไปข้างๆ มันก็มีจุดสว่างเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนกับตอนที่เราเอาแสงใส่เข้าไปเลย ซึ่งแปลว่าเราได้พิสูจน์ว่าอิเล็กตรอนมันคือคลื่น ซึ่งหนึ่งในผลหลักของ Quantum Physics ก็คือ การที่อิเล็กตรอนสามารถเป็นทั้ง particle และก็คลื่นได้ในเวลาเดียวกัน การทดลองนี้ก็เลยทำให้นักฟิสิกส์หันมาเชื่อในทฤษฎีของ Quantum Physics